เดี๋ยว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 ลูก เฮ้ยคนเก่งของแม่ ไม่ไหวเข้าไปนะลูกนะ นะไหนพี่คนเล็กนะ พี่ทาโร่ ทาโร่จ๋า ให้เด็กๆได้ลาพี่เขานะคะ มาลาพี่ทาโร่กันนะลูกนะ ส่งพี่ทาโร่นะครับบอกพี่ทาโร่เดินทางปลอดภัยเดินทางไปวัดกันนะลูกนะพี่ทาโร่นะ พาไปวัดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ ซึ่ง วันนี้ เป็นวันเกิดแม่แมวนะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีๆสำหรับแม่ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ แม่กลับเสียใจที่สุดเลยค่ะวันนี้เพราะว่าแม่สูญเสียเด็กริมคลอง ไปหนึ่งคนนะคะซึ่งดูแลกันมาสิบกว่าปีนะ เป็น น้องแมวตัวแรกๆที่พี่เลี้ยงมานะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็ อยากได้ลูกกลับคืนมานะคะแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เจ็บที่สุดแต่ก็ต้องเดินต่อเพราะมีหลายอีกเจ็ดสิบกว่าชีวิตที่รอแม่อยู่นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะ เด็กๆป่วยยังต้องรักษากันอีกหลายตัวนะคะซึ่ง พี่ทาโร่เป็นเด็กริมคลองแม่รักษามาที่ยื้ออาการมาหนึ่งอาทิตย์นะคะแต่พี่ไม่ได้ลง โพสต์นะ หนึ่งอาทิตย์แล้วที่แม่เครียดที่แม่ไม่ได้นอนมานะคะเพราะดูแลพี่ทาโร่ ในที่สุด ปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงเนาะพี่ทาโร่โกงความตายมาสองรอบแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็คงหมดอายุเขาจริงๆแล้วนะคะน้องเสียเมื่อวาน ตอนทุ่มครึ่งนะคะ อ๋อต้อนรับวันเกิดแม่เลยซึ่งแม่ร้องไห้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มแล้ว ยิ่งประสูญเสียน้องไปนี่ยิ่ง ทำใจไม่ได้นะคะแต่ทำยังไงได้ล่ะคะอีก เจ็ดสิบกว่าชีวิต รอแม่อยู่อะค่ะ นะฝากเพื่อนๆนะคะ ไหนพอมีกำลังทรัพย์กำลังใจส่งให้พี่นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะอันนี้พี่หมอกนะคะพี่หมอกก็ ดีขึ้นแล้วนะคะหมอไม่นัดแล้วว่าน้องหายอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ก็ จะหมดแรงแล้วค่ะเพื่อนๆนะแม่ก็ฝากเด็กวัดไปด้วยนะคะ ใครพอมีกำลังทรัพย์ช่วยเหลือนะเพราะพี่ต้องมีหาหมอกันตลอดนะคะ ก็ ช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะคะคลิปนี้ก็พี่หมอกครับหมอกครับ สวัสดีพี่ๆก่อนลูกพี่หมอก เนี่ยตัวนี้ก็เริ่มป่วยนะคะกระรอกนะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ